และนี่คือ
อ้วนผอมจอมเที่ยวครับเฮ้
อ้วนผอมจอมเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็จะเป็นการเดินทางที่แปลกใหม่ เนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถถอดหน้ากากได้
อืม
ทริปนี้เราจะไปไหนกันคะ
อุ้ยเรายังไม่เฉลยได้ไหม
แต่จะบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงต้องใช้เอกสารมากมายเช่นเดิม
เออ
ยังต้องมีการตรวจ ATK แล้วก็ยังคงวุ่นวายเช่นเดิมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ แต่รับรองว่าสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกริ๊งนะคะ ให้กับช่อง YouTube Channel อ้วนผอมจอมเที่ยวด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลยค่ะ
อ้วนผอมจอมเที่ยวนะครับ เฮ้
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที
เม่อไลออนเฮ้
เฮอยู่คนเดียวอยู่กันที่ประเทศ
อ้าวไม่เฮเหรอ
สิงคโปร์วันนี้นะคะเรามาที่สิงคโปร์นะคะเพื่อมา survey มาดูกันว่าทริปนี้เนี่ยเราจะจัดขึ้นเพื่อจะพาผู้ร่วมทริปมาเราควรจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปกินอะไรนะคะแล้วก็จะไปทำอะไรสนุกๆบ้าง
คนที่มากับเราจะต้องแบบว่าเที่ยวจนร้องขอชีวิต
ใช่ค่ะ
จะต้องกินอิ่มจนแบบว่าร้องขอว่าไม่ต้องให้พี่กินอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะก็
เราจะต้องแบบไปในทุกย่านที่จะต้องเช็คอิน
ดังนั้นนะคะทริปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวฝากทุกคนติดตามกันกับอ้วนผอมจอมเที่ยวตะลุยสิงคโปร์พร้อมๆกับทีมงานของเราค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปดู
ตอนนี้เรามาอ้าปากรับน้ำจากเมอร์ไลออนหน่อยค่ะ
<laughs> ไปจ้ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ระวังจ้ะระวังจ้ะระวังจ้ะ
เดี๋ยวนะ
อร่อยไหมครับพี่ดาว
อุ้ยมีเกรดดีมากค่ะแล้วมันแบบเนาะ
อันนั้นมันเกล็ดมันไม่รู้รสต้องกินทั้งอัน
ไก่มานะคะเพิ่งลงจากเครื่องแล้วก็แวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟัน
อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยไหม เดินห้ามเหมือนอะไรครับพี่บอลเดินถือกล้องไปแล้ว
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านดังร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งในสิงคโปร์นะคะ เมื่อมาสิงคโปร์นะคะ ถ้าไม่มาทานที่ร้านนี้นะคะ ก็ถือว่ามาไม่ถึงสิงคโปร์ค่ะ ที่นี่ค่ะคือร้าน
จัมโบ้ซีฟู้ด ต้องกินอิ่มต้องกินอิ่มไม่ต้องให้พี่กินอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะและวันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาเที่ยวกันต่อในสิงคโปร์นะคะ วันนี้แปลงร่างเป็นเด็ก
ใช่แล้ว
เพราะว่าเราจะมาเที่ยวสวนสัตว์กัน จริง ๆ ในสิงคโปร์มีสวนสัตว์เยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีสวนสัตว์มีสวนนกแต่ตอนนี้เขาพยายามจัดรวบรวมให้มาอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ
ใช่ค่ะที่นี่เนี่ยจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เราเรียกว่า River Wonders นะคะ
หลายคนยังไม่รู้จักนะ
ใช่เราเองก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
คือมันใหม่มาก
คือสิงคโปร์เนี่ยมีความพยายามที่จะรวบรวมพื้นที่ที่เป็นสวนสัตว์ต่างๆทั้งหมดสัตว์ทุกประเภทมารวมกันอยู่ในที่เดียว
ใช่ ใช่
แล้วก็ทำเป็นลักษณะของ Open Concept Zoo คือเป็นสวนสัตว์เปิดให้สัตว์ได้ใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะแล้วพวก่เราก็แบบได้ใกล้ชิดสัตว์มากขึ้นด้วย
ใช ใช่แล้ว
จุดที่เรายืนอยู่คือ River Wonder ซึ่งที่เนี่ยก็จะเป็นสวนสัตว์อีกแบบหนึ่งเหมาะสำหรับครอบครัว
ใช่แล้ว
เด็กๆคือทุกเพศทุกวัยมาเที่ยวได้หมด
ใช่ ที่เนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ
ใช่เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ River Wonder หรือว่า River Safari ที่เรากำลังจะเข้าไปดูเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะไปจ้า
ไปฮะอ้าว
เอาผิดทางผิดทาง
ไปคนละทาง โอ้มันอยู่ไกลว่ะ
น้องจะหาแล้วน้องจะแงะแล้ว
และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ร้านดังที่เป็นตำนานของสิงคโปร์นะคะที่นี่คือร้าน
ปุนทงกีเฮ้ หอจอหอเจีย
ไปกินเลยค่ะ
ลุย
อะไรนะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฮอตฮิตแห่งใหม่ของสิงคโปร์ที่นี่คือ
ใช่แล้ว
Museum of Ice Cream ค่ะ
โอ้โหกำลังอยากกินไอศครีมพอดีเลย
เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งทานข้าวเสร็จใช่ไหมยังไม่ได้ทานของหวานตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาทานของหวาน
นะฮะ อ๋อ
วันนี้เราพาทุกคนไปเวิร์กช็อปทำไอศครีมทุกคนจะได้ทำไอศครีมของตัวเองแล้วก็จะได้กินไอศครีมแบบไม่อั้นด้วย
โห มันจะอร่อยไหมอ่ะ
มันต้องอร่อยแน่ๆ แล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ แล้วข้างหลังชื่ออะไรคะ
อันนี้เรากำลังจะทำไอศครีมนะคะ
น้องๆข้างหลังอ่ะนี่ให้ DIY ไอศครีมของตัวเอง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Marina Bay Sands Sky Park นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอลังการมากๆค่ะ เพราะการที่เรายืนอยู่บนจุดนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นวิวของสิงคโปร์ได้แบบโหเยอะมาก มองเห็นไปถึงภูเขาฝั่งนู้นที่เป็นยะโฮบารูมาเลเซีย
โอ้โห
แล้วก็มองไปทางด้านนู้นฝั่งข้างหลังเรานะ สุดลูกหูลูกตาจากเกาะสิงคโปร์ไปจนถึงตรงนู้นคืออินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ก็คือแบบอลังจริงๆ
เพราะเขาบอกอ่าวมารีนาเนี่ยเอาทรายจากอินโดนีเซียมาถม เออแล้วพื้นที่ตรงนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศสิงคโปร์
ใช่ค่ะ คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นประเทศเล็กๆอ่ะ แต่ด้วยแนวคิดและศักยภาพของเขาไม่เล็กเนาะ แล้วก็แบบมีการคิดเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นวันนี้
ดังนั้นเขาจะต้องมีการทำทุกอย่างให้มันตื่นตาตื่นใจเสมอ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมวิวสวยๆ จาก Marina Bay Sands Sky Park กันนะคะ ไปเลยค่ะ
ลุย
มื้อเย็นของวันนี้นะคะ เราก็ มาตบท้ายกันด้วย
นิวตันฟู้ดเซ็นเตอร์ฮะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่อยู่ในใจกลางสิงคโปร์
เมืองไทยมีตลาดโต้รุ่งสิงคโปร์ก็มีนิวตันฟู้ดเซ็นเตอร์ feel like ตลาดโต้รุ่งเพราะร้านเปิดดึกและคนเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะ เมนูอาหารของเขาหลากหลายมาก มีอาหารให้เลือกตั้งแต่แบบสิงคโปร์แท้ๆ
สิงคโปร์มา
local มาเล
มาเลเดนมาร์กยังมีนะเดนมาร์กซีฟู้ดอาหารจีน
เกาหลี
ติ่มซำ
แล้วอาหารไทยก็มีเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าไม่รู้จะกินอะไรนะ
โอ้โห สุดยอด
มาเดินที่นี่ได้เลย จะหาร้านกินได้แน่นอน
นิวตัน
มันต้องมีสักร้านแหละที่ถูกใจวิธีการก็ง่าย
ของเขาดี
ๆนะคะ ที่นี่นะคะ เนื่องจากเราเห็นโต๊ะหลากหลายขนาดนี้ เวลาซื้อก็คือแค่จำโต๊ะของเราว่าโต๊ะเราหมายเลขอะไร แล้วก็แจ้งที่ร้านเลย
อ๋อ
สั่งอาหารเสร็จปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บมาส่งที่โต๊ะเลยค่ะ ถือว่าบริหารจัดการได้ดีมากๆ แล้วก็จะมีคนเดินเก็บโต๊ะเดินเก็บจานตลอดเวลาเลยนะคะ ใครที่อยากจะสัมผัสความเป็นสิงคโปร์แบบแท้ๆ ช่วงค่ำช่วงเย็นนะคะ แวะมาทานข้าวกันที่นี่ได้เลยค่ะ มีหลายร้านให้เลือก แล้วก็จะได้กินอาหาร local แท้ๆด้วย ที่สำคัญราคาไม่แพง
เลือกได้เลยค่ะราคาย่อมเยาแน่นอน
ค่ะ ใช่งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปชมบรรยากาศกันนะคะ ว่าที่นี่นะคะมีอะไรให้ทานกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ
ไป Universal Studio Singapore Let's go!
สวนสนุกระดับโลกแบบเนี้ยคนมันจะแบบเป็นแสนในที่สุดนะคะ ความฝันของเราก็เป็นจริงได้เข้ามานั่งในร้านพร้อมกับติ่มซำที่อยู่ตรงหน้าแล้วเป็นที่ที่เราไม่เคยมาเลย และเป็นครั้งแรกที่เราได้รู้ว่ามันมีพื้นที่แบบนี้ในสิงคโปร์ด้วย เป็นของเด็ดของดีของสิงคโปร์เราจะไปกินบักกุเตร้านดังนะคะ ร้านส่งฟ้านะคะ เรายังคงเดินทางท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดยั้งค่ะ เพราะการท่องเที่ยวคือชีวิตของพวกเรานั่นเอง